สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อคิงกิโดรา kaiju บรรพกาลจากต่างดาวบุกมายังโลก เพื่อทำลายล้างและเขมือบทุกสิ่งมีชีวิต มอธร่าจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องกับ Rebirth of Mothra เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ลึกลงไปในโบราณสถานบนเกาะอินแฟน เบเวล่ากำลังขโมยหินศักดิ์สิทธิ์ของชาวอิเลียส โดยโมกับลอร่าก็ตรงเข้าขัดขวาง เบเวล่าเก็บหินไว้หนึ่งชิ้น ส่วนอีกสองชิ้นเธอโยนทิ้งไว้ให้โมกับลอร่า เบเวล่ามีแผนจะกำจัดคิงกิโดรา kaiju บรรพกาลต่างดาวที่กำลังบุกมาอย่างโลก คิงกิโดราแฝงตัวมากับอุกกาบาตมันดิ่งมงพื้นโลกที่เมืองคัตสึยามะทำให้เกิดแผ่นดินไหวและผืนป่าถูกทำลายจนราบคาบ แรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยนจนเศษดินเศษหินลอยกระจายเต็มท้องฟ้า และในเช้าวันรุ่งขึ้นคิงกิโดราก็เริ่มออกอาละวาดทุกคนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต เมื่อเห็นมังกรทองสามหัวบินอยู่บนท้องฟ้าคิงกิโดราบินชนตึกจนพังพินาศแค่มันกระพือปีกก็ทำให้เกิดลมพายุพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างลอยกระจายไปคนละทิศ มันยังไม่ใช้พลังเลยด้วยซ้ำแค่บินโฉบทั้งเมืองก็เกือบจะกลายเป็นเศษซากคิงกิโดราสูบกลืนพลังจากมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กๆ มันจับเด็กๆมาขังไว้ในโดมทรงกลมขนาดยักษ์ มันเก็บไว้รอเขมือบแบบจุกๆ เหมือนตอนกินหมูกระทะ โดยน้องชายกับน้องสาวของโชตะก็โดนจับไปด้วย แต่โชตะก็ช่วยพวกเขาไม่ได้ ทางด้านโมกับลอร่าก็มาถึง และทำการร้องเพลงเพื่ออัญเชิญมอธร่า คงมีแต่มอธร่าเท่านั้นที่จะกำจัดคิงกิโดราได้ โดยมอธร่าก็ขานรับและกำลังบินมาช่วย ในขณะที่คิงกิโดรากำลังจะเขมือบเด็กๆที่จับมานั้น มอธร่าก็มาถึงแล้วยิง beam ถล่มใส่คิงกิโดรามอธร่ากระหน่ำโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่คิงกิโดรากลับไม่บาดเจ็บเลยสักนิด มอธร่างัดทุกพลังที่มีออกมาสู้ มันควงสว่านดิ่งลงมาโจมตี แต่ก็ไม่ขนาผิวคิงกิโดราเลยสักนิด โมกับลอร่าถึงกับอึ้ง คิงกิโดราแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้มาก และถึงเวลาแล้วที่มันจะเอาคืนบ้าง คิงกิโดราปล่อย Gravity Beam โจมตีมอธร่าก่อนจะกระพือปีกและโจมตีซ้ำด้วยพายุสายฟ้า จากนั้นก็เหยียบมอธร่าอัดกระแทกกับพื้นโลก จนมอธร่าแบนเป็นกล้วยปิ้ง คิงกิโดราแข็งแกร่งเกินไป มันกัดขย้ำและเหวี่ยงมอธร่าขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วปล่อย Gravity Beam โจมตีซ้ำจนมอธร่าหมดสภาพ คิงกิโดราบินกลับเข้ามาในเมืองอีกรอบ มันต้องการเขมือบเด็กๆมากกว่านี้ เด็กๆทั่วประเทศญี่ปุ่นโดนจับไปเป็นจำนวนมาก คิงกิโดราปล่อยลำแสง Gravity Beam ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จนทั้งเมืองแหลกเป็นชิ้นๆ ทางด้านเบเวล่าที่เพิ่งมาถึงนั้น เธอก็โดนฝูงหนอนยักษ์ตวัดรัด แล้วโดนฉุดกระชากลากเข้าไปในรังของคิงกิโดรา ฝูงหนอนยักษ์กำลังจะจับตัวโชตะด้วย แต่แล้วโมก็โผล่มาช่วย ตอนนี้เหลือเพียงแค่โมกับแฟรี่ ส่วนเบเวล่ากับลอร่าถูกจับไปแล้ว เพื่อความปลอดภัยโมจึงบอกให้โชตะมากับเธอด้วย ทั้งคู่เดินทางไปหามอธร่าที่นอนบาดเจ็บอยู่ไม่ไกลนัก โดยมอธร่าก็บอกว่าตัวมันเองในตอนนี้ไม่มีทางเอาชนะคิงกิโดราได้ ทางเดียวที่จะชนะคือต้องย้อนเวลาไปยังยุคครีเทเชียส ในยุคนั้นคิงกิโดรายังเป็นแค่วัยรุ่น มันยังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่การจะเปิดประตูมิติเพื่อส่งมอธร่าไปยุคครีเทเชียสต้องใช้พลังมหาศาลมาก โมเพียงคนเดียวน่าทำได้ แต่เธอจะต้องใช้พลังชีวิตทั้งหมดที่มี นั่นแปลว่าเธอจะต้องตุย แต่โมก็ไม่มีทางเลือก มันเป็นทางเดียวที่จะกำจัดคิงกิโดราได้ โมใช้พลังทั้งหมดเปิดประตูมิติ และในที่สุดเธอก็ส่งมอธร่ามายังยุคครีเทเชียสได้ ทางด้านโม เธอใช้พลังชีวิตไปจนหมดเกลี้ยง แล้วก็กลายเป็นไอติมแท่ง อีกด้านหนึ่งในยุคครีเทเชียส ในขณะที่ทีเร็กกำลังไล่เขมือบไทเซราทอป คิงกิโดราที่ในยุคนั้นยังเป็นแค่วัยรุ่นก็โผล่มา มันกัดขย้ำแล้วกำลังจะเขมือบทีเร็กกับไทเซราทอป เป็นเวลาเดียวกับที่มอธร่ามาถึง แล้วยิง beam โจมตีคิงกิโดรา ทุกการโจมตีที่คิงกิโดราได้รับทำให้ตัวมันที่อยู่ในอนาคตบาดเจ็บไปด้วย แต่แม้จะยังโตไม่เต็มที่ คิงกิโดราก็ยังแข็งแกร่งมากๆ มันตวัดหางฟาดมอธร่าจนลงไปนอนกองกับพื้น แล้วปล่อยลูกไฟยักษ์โจมตีซ้ำ แต่มอธร่าไม่ยอมแพ้ มันบินเข้าประชิด แล้วใช้กรงเล็บจิกหัวคิงกิโดรา สองอสูรยักษ์ต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ มอธร่าบินเร็วกว่า มันบินหลบทุกการโจมตีได้ แต่แล้วคิงกิโดราก็พุ่งเข้าประชิด มันกัดขย้ำแล้วเหวี่ยงมอธร่าอัดกระแทกกับพื้นโลก คิงกิโดราไม่ปล่อยให้มอธร่าตั้งตัวได้ มันตรงเข้างับ แล้วฉีกกระชากปีกของมอธร่าจนขาดรุ่งริ่ง แล้วปล่อย Gravity Beam โจมตีระยะประชิด จนมอธร่าบาดเจ็บสาหัสมาก โดยมอธร่าก็เหลือบไปเห็นภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ทันใดนั้นมันก็คิดแผนได้ มอธร่ารวบรวมพลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด กระพือปีกโปรยละอองสายฟ้าโจมตีคิงกิโดรา จากนั้นก็จิกหัวมันไว้ แล้วพามันบินขึ้นไปยังภูเขาไฟที่กำลังปะทุ มอธร่าโยนคิงกิโดราลงไปในปล่องลาวาร้อนๆจนระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์เมื่อคิงกิโดราในยุคครีเทเชียสตุยไปแล้ว มันทำให้คิงกิโดราที่อยู่ในอนาคตตุยไปด้วย เด็กๆที่ถูกจับมาขังไว้จึงเป็นอิสระแล้ว ทางด้านมอธร่าแม้จะบินหนีออกมาจากปล่องภูเขาไฟได้ แต่มันก็บาดเจ็บสาหัสมาก และกำลังจะสู่ขิตในอีกไม่ช้า แต่แล้วเหล่าบรรพบุรุษของมอธร่าที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสก็โผล่มา แล้วช่วยกันปล่อยใยไหมห่อหุ้มตัวมอธร่าเพื่อฟื้นฟูพลังให้ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในอนาคตคิงกิโดราที่น่าจะตุยไปแล้ว มันกลับยังมีชีวิต และมันสูบกลืนเด็กๆเข้าไปอีกรอบ แต่ถ้าคิงกิโดรายังมีชีวิต นั่นก็แปลว่ามอธราก็ต้องยังมีชีวิตด้วย เมื่ออดีตมีการเปลี่ยนแปลง อนาคตก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย มอธราที่ได้รับการรักษาจากบรรพบุรุษในยุคครีเทเชียสอยู่ในรังไหมจนถึงปัจจุบัน และได้พัฒนาร่างจนกลายเป็นอาร์เมอร์มอธรา เป็นมอธราที่มีเกราะปกคลุมทั่วทั้งร่าง แม้แต่ Gravity Beam ของคิงกิโดราที่รุนแรงสุดๆนั้นก็ทำอะไรมอธราไม่ได้ มอธราบินโฉบแล้วเอาหัวพุ่งชนคิงกิโดราจนมันลงไปนอนดิ้น คิงกิโดรากลายเป็นฝ่ายถูกต้อน พลังของมันนั้นทำอะไรมอธราไม่ได้ มอธราบินโฉบตัดปีกคิงกิโดรา จากนั้นก็ปิดฉากด้วย Accel Dash Buster พุ่งทะลวงผ่านร่างจนคิงกิโดราแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ หลังจากกำจัดคิงกิโดราได้ มอธราก็พัฒนาร่างกลายเป็น Eternal มอธราแล้วก็ได้รวมพลังกับเหล่าอีเลียส ชุบชีวิตโมขึ้นมาอีกครั้ง และเหล่าเด็กๆที่ถูกคิงกิโดราจับตัวไปก็เป็นอิสระและกลับมาอย่างปลอดภัยด้วย ก่อนจะจบขอลาไปด้วยคลิปน่ารักน่ารักจากช่อง True Bonnie เป็นคลิปที่เบบี้ก็อตพยายามจะงับเบบี้มอธราที่กำลังกินน้ำหวานจากดอกไม้ แต่ก็อตก็งับพลาดก่อนจะโดนมอธราจิกหัว แล้วพาบินหายไปแล้ว ดูเหมือนเขาเพิ่งปล่อยออกมาเพียงสองคลิปสั้นๆ ผมชอบนะ ผมว่ามันน่ารักมาก ถ้าทำออกมาเป็นการ์ตูนแก๊กแบบตอนสั้นๆ ก็จะดีมากๆ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Rebirth of Mothra เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย